สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสไปรท์ตอบชัดมีดาราตามจีบเก๋ไก๋หายสงสัยกันแล้วล่ะครับสำหรับสถานะความสัมพันธ์ของคู่รักยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างเก๋ไก๋สไลเดอร์และสไปรท์เพราะหลังจากที่สไปรท์มาออกรายการในช่อง YouTube ของนิกกี้ณฉัตรเจ้าตัวก็ได้ตอบชัดๆแล้วว่าโสดซึ่งก็เป็นการคุยกันทั้งสองฝ่ายและตัดสินใจแล้วว่าจะแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตซึ่งก็ห่างกันมาได้หลายเดือนแล้วเพียงแต่ยังทำงานด้วยกันอยู่และมีประเด็นที่หลายคนจะต้องหูผึ่งด้วยเพราะหลังจากที่โดนถามว่าแล้วแบบนี้มีผู้ชายมาจีบเก๋ไก๋เยอะไหมสไปรท์ก็ได้เปิดเผยเลยว่าน่าจะเยอะและมีดาราด้วยซึ่งเจ้าตัวก็รู้ว่าเป็นใครซึ่งดาราคนนี้ก็ดังด้วยนอกจากนี้เจ้าตัวยังได้ฝากถึงดาราท่านนี้ด้วยว่าดูแลแฟนเก่าผมให้ดีเพราะถ้าดูแลไม่ดีกำปั้นผมจะไปอุดที่ปากคุณงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตจับตาเลยว่าดาราคนที่ว่านั่นใครกันนะประจวบเหมาะกับการที่พระเอกหนุ่มสุดเกรียนอย่างแน็กชาลีเข้ามาคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของเก๋ไก๋เมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วโดยทำให้แฟนๆสงสัยและเข้าไปถามตรงๆเลยว่าเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้เพราะกำลังจีบเก๋ไก๋จริงๆหรือเปล่าจะว่ายังไงบ้างนั้นเราไปฟังกันเลยครับงานนี้หลังจากที่แน็กเข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมติคอนรูปลิงและเก๋ไก๋ตอบกลับว่าลิงจักจักหยอชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เลยว่าอะไรยังไงกันครับเนี่ยอีกท่านบอกว่าทุกทีไม่เห็นพิมพ์มาเลยสงสัยจะพิมพ์มาจีบพี่เก๋ใช่ไหมตอบมาหน่อยไม่มีใครรู้หรอกนอกจากเราสองคนอีกท่านบอกว่าสงสัยเขาแอบคบกันแล้วเงียบอีกท่านบอกว่ารอเจ้าตัวออกมาบอกดีกว่าไหมคะดีกว่าคิดเองเออเองนะเธออีกท่านบอกว่าคงใช่อีกท่านบอกว่ารักจริงๆอีกท่านบอกว่าเอาอะไรมาพิมพ์แบบนี้คะกระบวนการคิดผ่านสมองบ้างหรือเปล่าอีกท่านบอกว่าไปดูช่องพี่นิกกี้สิพี่ไบรท์บอกว่ามีคนมาจีบพี่เก๋เยอะแถมมีแต่พวกดาราด้วยคนนั้นพี่ไบรท์ก็รู้ว่าเป็นใครคนที่ว่าแน่ๆเป็นต้นงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตสงสัยใหญ่เลยล่ะครับว่าหนุ่มแน็กนั้นจีบเก๋ไก๋จริงหรือเปล่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็รอให้ทั้งคู่ออกมาตอบเองดีกว่าครับเพราะอาจจะรู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วหรือเปล่าถึงมีการคอมเมนต์ให้กันอย่างไรก็รอฟังจากปากเจ้าตัวดีกว่าครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ